สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเลยนะคะ พบกับครูหวานช่อง Kru of Trading อีกเช่นเคย วันนี้ครูหวานมี trick ในการเข้าออเดอร์ปลายไส้นะคะ โดยปกติเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า การเข้าออเดอร์ปลายไส้เนี่ยมักจะเกิดขึ้นบริเวณโซนที่เป็นแนวนะคะ ก็คือโซนแนวรับแนวต้านปกติใช่ไหมคะ แล้วก็การเข้าออเดอร์แท่งย่อยังไงให้ได้ปลายไส้นะคะ โดยที่ไม่ได้เข้าในแนวนะ มีอยู่ 3 ข้อนะครูหวานไม่ได้ขึ้นตัวหนังสือให้นะคะ แต่ถ้าใครอยากนำไปใช้เนี่ยก็นำสมุดปากกาขึ้นมาจดก็ได้นะคะ ให้ข้อแรกไปก่อนละกันนะคะ ก็คือการเลือกกราฟนะ เลือกกราฟที่มี volume นะคะ มี volume การซื้อขาย มีแรงในการวิ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าค้างอยู่แบบนั้น แล้วก็เป็น doji เต็มไปหมด อันนี้เนี่ย กราฟจะไม่ค่อยทิ้งไส้ ไม่ค่อยดีดขึ้นไปแรงนะคะ อันนี้คือ trick ข้อแรกนะคะ ส่วนข้อที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวขวัญจะพูดระหว่างคลิปละกันนะ จะอธิบายไปด้วยนะคะ แล้วก็มีการเข้าออเดอร์ให้ดูนะ ทั้งที่เป็นปลายไส้ในแนว แล้วก็ แท่งย่อนะที่ไม่ใช่ในแนวนะคะ ไปติดตามชมกันเลย มาดูตัวอย่างออเดอร์แรกนะ สังเกตมีแรงขายทุบลงมานะคะ แล้วก็แรงซื้อเนี่ยดันขึ้นไปนะ เขาทิ้งไส้ไว้นะคะ เนี่ยเราก็เข้าออเดอร์โซนที่เขาทิ้งไส้ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เข้าให้ได้บริเวณนี้ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ การเข้าออเดอร์แบบ follow trend นะหวานเน้นตามเทรนด์นะคะ สังเกตว่าเขาเป็น up trend หวานก็เลยหาจังหวะ buy นะคะ ตรงนี้ถ้าสังเกตตัว Sto ด้านล่างก็อยู่ในโซน oversold แล้วนะคะ นี่เหมาะแก่การ buy อย่างยิ่งเลยนะ จังหวะนี้ถึงไม่ได้ในแนว แต่เราได้ออเดอร์ปลายไส้ของแท่งย่อแท่งนี้นะคะ โอเค ไม้แรกก็ win ไปนะคะ มาดูออเดอร์ที่ 2 นะคะ ตรงนี้ สังเกต เขาลงมา มีแรงขายทุบลงมา แล้วก็ทิ้งไส้ไว้ เราจะเข้าให้ได้บริเวณแนวปลายไส้เดิมที่เขาเคยทิ้งไว้นะคะ ตรงนี้ รอราคาย่อลงมา โอเค อันนี้ถือว่าเราได้ราคาดีนะคะ ก่อนหน้านี้เรา mark ไว้โซนปลายไส้ด้านบนเนาะ ตรงนี้มีแรงซื้อดีดนะคะ เพราะว่า คือเขาเป็น up trend นะ แน่นอนนะคะ แรงซื้อก็ย่อมมีมากกว่าแรงขายอยู่แล้วนะ นี่ ออเดอร์นี้ก็ได้บริเวณปลายไส้ที่ไม่ใช่แนวนะคะ ไม่ใช่แนวรับแนวต้านนะ อันนี้ก็ win มาได้นะคะ ออเดอร์ที่ 2 นะ มาดูตัวอย่างที่ 3 นะคะ อันนี้เป็นการเข้าออเดอร์ ในแนวปกตินะคะ นี่เป็นโซนแนวต้านแต่หวานขยับแนวขึ้นไปเนี่ยบริเวณปลายไส้เลยนะคะ ถ้าถึงหวานเข้าออเดอร์นะตรงนี้ โอเค ตรงนี้เข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่าราคาขึ้นไปแตะแล้วก็มีการ reject นะ การดีดตัวลงมา แล้วก็ขึ้นไปอีกรอบนึงขวานก็เลยเข้าออเดอร์นะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นราคาที่ถือว่าดีที่สุดแล้วนะ ก็คือปลายไส้ของแนว doji ก่อนหน้านะคะ แท่ง doji ก่อนหน้านะ มาดูออเดอร์ที่ 4 กันเลยนะ อันนี้ขวานกะจะกดด้านบนนะคะ แต่ว่ามันพลาดนะ ออเดอร์นี้ขวานก็เลยตัดสินใจ cut ทิ้งนะคะ เราก็ไม่เสียหายมากนะ ถ้าเราพลาดเนี่ยเราก็ต้องยอมรับแล้วก็กล้าที่จะ cut นะคะมาดูออเดอร์ที่ 5 นะ อันนี้ขวานก็เข้าออเดอร์โซนในแนวนะนี่ แต่ว่าราคาดีดแรงนะ ก็คาบเส้นพอดีนะคะ ตรงนี้ถ้าได้โซนในแนวเนี่ยจะดีมากเลยนะ ตรงนี้ขวาน นี่มองว่าราคาน่าจะปรับตัวลง เพราะว่าตัว Sto เนี่ยมันอยู่โซน overbought นะคะ โซนด้านบนแล้วนะ นี่ออเดอร์นี้ก็ win ใสๆเลยนะ ได้โซนปลายไส้นะคะ แต่นี่เป็นกรณีที่อยู่ในแนวนะ โอเคนะคะ มาดูตรงนี้สังเกตว่าราคา ไม่ได้ไปถึงโซนที่เป็นแนวนะ โซนแนวต้านจะอยู่เส้นสีเขียวๆด้านบนนะ แต่ราคาไม่ได้ไปถึงครูหวานอ้างอิงตรงไหน อ้างอิงตัว doji ก่อนหน้านะคะ เนี่ยปลายไส้ของตัว doji ก่อนหน้าเลยนะขวัญสอยตรงนั้นเลยนะคะ นี่เราก็เข้าออเดอร์โดยที่เราไม่ได้เข้าโซนบริเวณที่เป็นแนวรับแนวต้านนะ เราอาศัยแนวที่เป็นแท่งเทียนนะคะอันนี้ออเดอร์ที่ 6 ก็ win มาได้นะ มาดูต่อเนื่องเลยนะคะ ราคาขึ้นไปในแนวพอดีนี่ควันขยับแนวโซนที่เป็นปลายไส้จริงๆนะคะ ถ้าเราอยากได้ราคาดีเราก็ต้องรอนี่รอย่อขึ้นไปนะคะ สังเกตแท่งเทียนเนี่ยขึ้นไปแตะแล้วดีดตัว แล้วกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งไม่มีการดีดตัวขึ้นไปนะ แสดงว่าแรงซื้อเนี่ยไม่สามารถดันขึ้นไปได้แล้วนะคะ หวานก็เลยเข้าออเดอร์นะตรงนี้ เป็นโซนราคาที่ปลายไส้แล้วก็ดีมากๆเลยนะคะนะตรงนี้นะสำหรับออเดอร์ที่ 7 นะคะ มาดูออเดอร์ที่ 8 นะตรงนี้ เรารอราคาย่อลงมานะ จังหวะนี้เป็นกันจังหวะ retest นะคะ นี่เราก็เข้าโซนที่เป็นปลายไส้ แนวปลายไส้นะ ถ้าเราสังเกตเห็นเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นจังหวะ break and retest นะคะ break แนวนะ นี่ แท่งเทียนมันมีการ confirm ให้เราเห็นนะคะ ตรงนี้ เราก็สามารถเข้าออเดอร์ได้อย่างปลอดภัยนะ โอเค หวานเทรดทั้งหมด 8 ไม้นะคะ วันนี้ แล้วก็ Win มา 7 ไม้ แล้วก็ loss ไป 1 ไม้ก็คือไม้ที่เราพลาดจังหวะนิดนึงแล้วเราก็ cut ทิ้งนะ เราไม่ได้เสียหายมากนะคะ ดังนั้นการที่เรารู้ว่าเราแพ้เราก็ต้องยอม cut นะคะ สำหรับการเข้าออเดอร์ปลายไส้ในวันนี้เนี่ยหวานจะสรุปให้ฟัง 3 ข้อด้วยกันนะคะ 1 ก็คือคุณต้องเลือกกราฟที่มี volume นะ มี volume การซื้อขายกันนะคะ ก็คือแท่งเทียนเนี่ยก็ต้องมีแรงนะ ก็ต้องดีดแรงนิดนึงนะคะ เราถึงจะมีโอกาสได้บริเวณปลายไส้นะคะ แท่งเทียนถึงจะมีแรงดันขึ้นไปในโซนแนว หรือย่อแบบลึกๆหน่อยนะคะ ส่วนข้อที่ 2 ที่ครูหวานพูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือการที่แท่งเทียนเนี่ย ทำแนวไส้ไว้ แล้วก็เรารอราคากลับขึ้นไปหรือย้อนกลับลงมาในแนวไส้เดิมนะ เราก็มีโอกาสเข้าออเดอร์ปลายไส้ได้นั่นเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งแนวรับแนวต้านนะคะ และข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายก็คือการเทรดตามเทรนด์นั่นเองนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ครูหวานใช้อยู่นะคะ การที่จะเข้าออเดอร์ตามเทรนด์เนี่ยแน่นอนนะ เทรนด์ขาลงเราหาจังหวะ sell นะคะ แล้วก็เทรนด์ขาขึ้นเราหาจังหวะ buy เนี่ย ก็มีโอกาสนะที่แรงฝั่งนั้นจะมีมากกว่านั่นเอง เราก็มีโอกาสที่จะ win มากกว่านะคะ และที่สำคัญก็คือเราต้องรู้ตำแหน่งว่าควรจะ buy หรือ sell จุดไหนนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะสำหรับความรู้ในวันนี้ขวัญหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจคอร์สเรียน Advanced นะสามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook Kru of Trading นะคะ หรือว่าแอดไลน์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะ ท่านไหนเป็นมือใหม่ที่ยังไม่มีบัญชีเทรดอยากลองเทรดเนี่ยก็สามารถเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะ ขวัญก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่อง Kru of Trading นั่นเองสำหรับวันนี้ขวัญขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย